โอเค วันนี้เราจะพาไปเดินตลาดกันนะคะ ตลาดแถวบ้าน ไปกันเลย เราจะไปตลาดเตาปูนกันนะคะวันนี้นั่งสามล้อไปจากหน้าคอนโดก็ 40 บาทค่ะ โชคดีมากปกติเราไม่ค่อยเจอสามล้อหน้าคอนโดนะ เจอแต่มอเตอร์ไซค์ตลอด นี่เราอยู่คอนโดตรงนี้ ถึงแล้ว ตลาดเตาปูน ตรงนี้ใช่ไหม นี่ค่ะ นี่ค่ะ เอ๊ะ วันนี้น่าจะมีของกินเยอะนะ วัดอุณหภูมิก่อนนะคะ ของกินเยอะมาก แต่ว่าช่วงนี้คนก็ของกินก็น้อยลงแล้วนะ โอ้ยทอดมันอยากกินทอดมันทอด มีน้ำผลไม้ด้วย ทาโกยากินะคะ ตลาดที่นี่ก็ยังคึกคักอยู่นะ แต่เดี๋ยวอยากจะพาไปกิน ไอติมร้านที่ชอบกิน ร้านไอติมทิพรส แล้วก็จะพาเดินข้ามไปนู่น โลตัส โลตัสประชาชื่น ใครเคยมาเดินตลาดแถวนี้บ้างคะ ดูสิ ของกินเยอะนะคะ ลูกชิ้นร้านนี้คนซื้อกินเยอะมาก โอ้โห หอยทอด ว่าจะวาร์ปไปกินไอติมทิพรสก่อนดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวพอไปโลตัสอ่ะ มันจะต้อง นั่งรถกลับเข้ามาเลย โอ้ยถึงแล้ว ไอติมทิพรส สวัสดีค่ะ เอา ฮันนี่ค่ะ เอาเป็น อันนี้เป็นอะไรนะคะ วานิลาชิป เอาวานิลาชิปค่ะ แล้วก็เอาเป็น แมงลักค่ะ ใส่เป็นป๊อกกี้ช็อกโกแลตค่ะ แล้วก็เยลลี่ ค่ะ ขอบคุณค่ะ เปลี่ยนมุมนะคะ เมื่อกี้เดินฝั่งโน้นเดี๋ยวเดินฝั่งนี้บ้าง นี่นะ เดินไปเดินมานี่มันจะทะลุออกไปโลตัสได้นะคะ โลตัสประชาชื่น ประชาชื่น นั่นไงโลตัสอยู่ตรงโน้นเดี๋ยวเราจะเดินขึ้นสะพานลอยกันนะคะ เหนื่อยจัง
สวัสดีปีใหม่ครับ
โอ้โห ร้านในโลตัส ปิดเยอะมาก ร้านโล่ง วันนี้ฉันจะรีวิวขนมปัง little c แล้วกัน ในเมื่อเขามาขายแถวนี้แล้ว
เรียบร้อยแล้วขออนุญาตถ่ายรูปด้วยนะคะรับกี่ชุดดีคะ
เหลือแต่วานิลาใช่ไหมคะ
เหลือแต่นมอย่างเดียวค่ะ
งั้นเอาชิ้นหนึ่งค่ะ
ชิ้นหนึ่งนะคะ
ค่ะ
25 บาทค่ะ
แป๊บนะคะ
แต่ก่อนได้นะคะ ลูกค้าด้านหลังสั่งได้นะคะ มีสีเดียวเหรอ ใช่ค่ะเดี๋ยวนมสดอย่างเดียวค่ะ นะคะ หนึ่งชุดนะคะหนึ่งชุด100 บาทค่ะ ขนมปังอยู่ได้4 วันในตู้เย็นนะคะ 5 บาททอนค่ะขอบคุณมากค่ะ
เดี๋ยวฉันจะรีวิวให้ดูนะเนี่ยมาออกมาข้างนอกอ่ะ อยากกิน ขนมปังไส้สังขยา อยากมาร้านนี้อะ แต่ก็แวะไปเรื่อย ไม่รู้มีหรือเปล่า มีเป็นขนมปังมีไส้ปะคะ
สังขยาก็ได้ค่ะ
อะไรนะคะ
มีข้างหน้าค่ะลูกค้า
เป็นไส้อะไรอันนั้น
เป็นสังขยาค่ะสังขยาใบเตย
อ๋อ แต่ว่าขายเป็นชิ้นไหมหรือว่าต้องเป็นกล่อง อันนี้เป็นปูกับเอ เยอะไป มีอะไรที่ขายเป็นชิ้นบ้าง กินไม่หมด มะพร้าวใบเตยเนาะ มารับพัสดุกันค่ะ ขอบคุณค่ะ วันนี้สั่งของมาจากเพจพี่มีนะคะเดี๋ยวไปแกะดูกัน เราก็มาแกะกล่องกันนะคะ นี่ก็ไปไลฟ์น้ำหอมกับ อะไรนะ สบู่อาบน้ำในเพจของเขามา นี่ ต้องตัดก่อน คิดว่าไม่มีปัญหาหรอก เราก็จะได้ดูว่า ดูสิ พี่บีคะ เอ๊ะกันกระแทกแฟบนะคะคุณพี่ค่ะ เราไลฟ์มา2อย่าง ก็จะเป็นตัวนี่น้ำหอม แล้วก็ตัวที่เป็นตัวอาบน้ำ นะเดี๋ยวแกะตัวน้ำหอมก่อน แพ็คมาแน่นหนาดีมากๆเลยนะคะ เป็นครั้งแรกนะที่เป็นไลฟ์ของในเพจเขา เขาก็เพิ่งเอามาขายด้วยเนี่ยแหละ เอ้ยไม่ใช่ลืมไปวันนี้ไม่ได้เป็นน้ำหอมขอโทษที ไลฟ์2วันลืม อันนี้คือจะเป็นตัวลาเนต อันนี้100บาท คู่หนึ่งไซส์เท่านี้100บาท แล้วก็เป็นตัว เจลอาบน้ำเอ๊ะนางแพ็คมาแบบแน่นหนามาก น้ำหอมมาน่าจะมาพรุ่งนี้นะ เพราะว่าเพิ่ง CF ไป แล้วก็จ่ายเงินไปเมื่อเช้านี้เอง นี่ ราคา เท่านี้ นี่ 250 ml ของมาจาก King Power เอ๊ะ ในเพจเราซื้อไปเท่าไหร่ เดี๋ยวเอาราคาที่ CF ไปมาให้ดู แต่อันเนี้ย100 บาท มาแล้วส่วนของกินที่รอคอยนะ ขนมปัง little c แล้วก็ อันนี้จะเป็นชิฟฟ่อนมะพร้าว ใบเตย ปูกะเอ มันน่ากินมากดู เดี๋ยวจะมาตัดให้ดูนะ ว่ามันดึงน่ากินขนาดไหน ดูสิ น่ากินเนาะ แต่เอาจริงๆแล้ว ที่ซื้อเนี่ย วันนี้ไปไม่รู้ว่าเขามาขายนะ ดู ใครอยากเห็นความเป็นครีม เนี่ย มันจะเป็นวิปครีมแบบนี้ ตักไปแล้วหนึ่งคำ มันคือวิปครีมอะ ครีมวิปครีมนม เนี่ย กินปัวเอด้วย นี่ความเป็นมะพร้าว น่ากินไหม จะบอกเลยนะว่า ถ้าอยากกินอ่ะซื้อแค่ชิ้นเดียวก็ได้ไม่ต้องซื้อยกกล่องบางคนชอบแบบทาสการตลาดไง4ชิ้นไหมคะ4ชิ้นชิ้นละ25 บาท4ชิ้น100แถมอีก1ชิ้นก็คือ100 บาทได้5ชิ้น แต่เราเคยซื้อมาแล้วอะแล้วพอเราแช่เย็นอะ วันรุ่งขึ้นอะวันที่2วันที่2วันที่3อะคือน้ำตาลไอซิ่งของเขาละลายมันทำให้ขนมปังแฉะ เราก็เลยโอเคไม่เป็นไรฉันไม่ได้เป็นทาสการตลาดฉันซื้อแค่ชิ้นเดียวพอ กินแล้วต้องไปออกกำลังกายนะ ฝนตกแบบนี้ทำอะไรดีซักผ้าดีกว่า ใส่ไปเลย3ยี่ห้อ มาถึงร้านอบผ้าแล้ว อบผ้า24ชั่วโมง ชอบมาเวลาดึกๆแบบนี้ค่ะเพราะจะได้ไม่ต้องแย่งกับใคร นี่เราจะอบตู้นี้ตู้ล่าง60 บาทนะคะ เนี่ย60 บาทเขามีปรับระดับด้วยเดี๋ยวเราจะอบลมร้อนมากมันจะทั่วถึงกว่า เดี๋ยวไปเคลียร์เหรียญ นี่จะเป็น ตู้แลกเหรียญ10ของเขานะคะ นี่เดี๋ยวหยอดเหรียญก่อนรอแป๊บนึง อ้าวทำไมมันไม่ออกมา ฉันก็หยอดลงไปแล้ว ตกใจหมดเลย อ่ะหยอดต่อเหรียญ5 ครบแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะหยอดนี่60 บาท คุ้มนะ เมื่อไหร่เมืองไทยมันจะแบบในคอนโดอะค่ะเมื่อจะมีพื้นที่ที่สามารถวางเตาอบได้ เอ้ยวางเครื่องอบได้สักที กดไปเลย ลมร้อน แล้วก็กด สตาร์ท อ้าวไม่ได้ นี่ หน้าฝนแบบนี้ต้อง ซักปุ๊บอบปั๊บนะคะ ตั้งแต่ทำราวตากผ้ามาก็เคยไม่แทบไม่เคยได้ใช้อ่ะ รอไปค่ะ ดูสิ เหงื่อแตกมาก รอไปนะคะ 30 นาทีเจอกัน ค่ะ เรียบร้อยนะคะ อบผ้าเรียบร้อย ดูสิ ผ้าแห้งมาก แต่ว่าปกติแล้วอะ จะ ยังไม่พับนะ เพราะผ้ามันยังแบบมีความร้อนอยู่ จะเก็บไว้อย่างเงี้ย1คืน แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเอามาพับ ค่อยเอามา จ้างเขารีดอีกทีหนึ่ง สบายใจ เวลานี้เกือบเที่ยงคืนแล้ว กู๊ดไนท์นะคะทุกคน บ๊ายบาย